สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เบนโดกปีกดาวรุ่งลิเวอร์พูลนะครับ comeback ลงสนามสำเร็จหลังเจ็บมานานถึง เจ็ด เดือนเบนโดกนะฮะปีกดาวรุ่งในวัย สิบแปด ปีของลิเวอร์พูลก็กลับมาลงสนามได้อีกครั้งหลังจากต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บหนักนานถึง เจ็ด เดือนนะครับโดยเจ้าตัวได้ลงเล่นเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า นาทีในเกมอุ่นเครื่องที่ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อเปรสตันนอร์ทเอนด์เบนโดกเคยเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองของลิเวอร์พูลแต่เขาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหนักในช่วงกลางฤดูกาลที่แล้วจนต้องพักยาวและพลาดโอกาสลงเล่นตลอดช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลอย่างไรก็ตามนะครับในที่สุดเบนด็อกก็สามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งโดยในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดเขาก็ได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายซึ่งแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดโดยเขาถนัดปีกขวาแต่เขาก็สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจและถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในครึ่งแรกหลังจากจบเกมเบนด็อกก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมของตัวเองว่าสำหรับผมแล้วมันเป็นช่วงระยะเวลาเจ็ดเดือนที่ยากลำบากมากๆกับอาการบาดเจ็บหนักที่ผมได้รับแต่ในท้ายที่สุดผมก็ได้รับโอกาสลงสนามอีกครั้งในวันนี้ การกลับมาของเบนด็อกก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับแฟนลิเวอร์พูลที่กำลังตั้งตารอคอยการกลับมาของดาวรุ่งคนสำคัญรายนี้และหวังว่าจะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับให้ได้ในเร็วๆนี้ ตลาดการซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูล เล็งสามดาวดังจากเยอรมันแต่ชวดตัวดานี่โอโม รอบนี้ลิเวอร์พูลยังเงียบกริบอาร์เนอ สล็อตกุนซือคนใหม่ยังไม่ได้นักเตะหน้าใหม่เลยสักคนมีตัวเก่าออกไปบ้างอย่างเจอมาติปอาเรียนที่หมดสัญญาแล้วก็เตโอโกอาคันตาราที่ประกาศแขวนสตั๊ดสล็อตยังไม่ได้เห็นฟอร์มทีมเต็มที่ที่เจ้านายเก่าอย่างเจอร์เก้นคล็อปทิ้งไว้ให้เพราะแข้งหลักหลายคนยังพักร้อนหลังจบฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับโคปาอเมริกาสล็อตอาจจะยังไม่รีบร้อนอะไรแล้วก็บอกว่าพอใจกับทีมที่เจอร์เก้นคล็อปปั้นเอาไว้ถึงยังไงนะฮะก็ยังมีข่าวกับนักเตะใหม่เรื่อยๆแต่พอเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนผอ.กีฬาคนใหม่ก็เลยอาจมีอะไรต้องเคลียร์กันก่อนลิเวอร์พูลก็แพ้เกมอุ่นเครื่องนัดแรกที่สล็อตคุมทัพที่แพ้กับทีมจากเปรสตันนอร์ทเอนด์ทีมลีกรองเดอะแชมเปี้ยนชิพสล็อตเองจะได้เห็นทีมครบครบก็ตอนไปอเมริกาเจอทีมโหดๆเท่านั้นในช่วงปรีซีซั่นถึงทีมจะมีตัวดีๆเยอะแต่สล็อตก็ควรได้ปรับทีมอีกเยอะแหละลิเวอร์พูลจะอัปเดตข่าวการซื้อขายเรื่อยๆก่อนทีมจะบินไปอเมริกาเร็วๆนี้ หงแดงชวดเซ็นดานี่โอโมเพราะเลย deadline ดานี่โอโมนะครับกองกลางของอาบาเลซิกฟอร์มพีคมากในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ลงท้ายด้วยการเป็นดาวซัลโวร่วมพาสเปนคว้าแชมป์ทีมใหญ่ทั่วยุโรปเลยอยากได้ตัวไปร่วมทัพรวมถึงลิเวอร์พูลด้วยนะครับอาบาเลซิกบอกว่าค่าสัญญาโอโมอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐทีนี้ค่าสัญญาจะหมดเขตในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้แต่พอสเปนเข้ารอบลึกๆเลยขยายสัญญาไปอีก ยี่สิบ กรกฎาคมแต่ก็ไม่มีใครจ่ายได้ทันอาบาเลซิกก็เลยโกงราคาได้เลยแต่สุดท้ายไม่มีทีมไหนยื่นทันไม่ได้แปลว่าดิวล่มนะครับแต่ถ้าทีมใหญ่ไม่อยากจ่ายอาจแปลเลยว่าโอโมอยู่ต่อลิเวอร์พูลก็คงคิดว่า หกสิบห้า ล้านมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่าแน่ส่วนสล็อตยังเล็งแข้งจากเยอรมันต่อไม่ได้ดานี่โอโมไม่เป็นไรสล็อตยังมองหาตัวจากเยอรมันอยู่โดยสื่ออย่างบิลสื่อชื่อดังของเยอรมันบอกว่าสล็อตอยากจะได้ตัวโจชูคิมมิดกองกลางของไบเยิร์นมิวนิกเชนรี่ฟิมปงแบ็คขวาของเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ดอนเยลมาเรนตัวรุกของดอร์ทมุนด์ชื่อของฟิมปงที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลมาทั้งซัมเมอร์แล้วยิ่งเทรนด์อนาคตไม่แน่นอนก็ยิ่งสนใจสล็อตอยากได้กองกลางตัวรุกเก่าๆมาคุมเกมแบบคิมมิดนี่ก็ระดับโลกเลยนะมาพรีเมียร์ลีกเล่นได้แบบสบายๆมาเล่นเองก็อยู่ใน list ของสล็อตอยากปั้นแกนดัตภายในทีมทั้งเวอร์จิลฟันไดกัปโปกราฟินแบกมาเล่นนี่สารพัดประโยชน์เล่นได้หลากหลายตำแหน่งเข้าแผนสล็อตเป๊ะๆ เปิดภาพวาดของโฮเวิร์ด แกรีนักเตะผิวสีคนแรกของลิเวอร์พูลเปิดภาพวาดฮาวเวิร์ดเกเร่นักเตะผิวสีคนแรกของลิเวอร์พูลภาพวาดเท่ๆของฮาวเวิร์ดเกเร่นักฟุตบอลผิวสีคนแรกของสโมสรลิเวอร์พูลถูกเปิดตัวในเมืองลิเวอร์พูลแล้วนะครับรู้หรือยังเกเร่ในวัย หกสิบหก ปีแล้วนะฮะเขาเกิดและเติบโตในย่านของท็อกเทนและเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับสโมสรลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เลยนะเก่งมากๆเขาเป็นเหมือนไอดอลของใครหลายคนหลังจากโชว์ฟอร์มสุดเจ๋งในยูโรเปียนคัพรอบรองกับไบเยิร์นมิวนิกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด แถมยังเคลื่อนไหวเพื่อสังคมอีกด้วยเกเล่บอกว่าเขาหวังว่าภาพวาดนี้จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันในย่านท็อกเทนที่มีวัฒนธรรมหลากหลายอยู่รวมกันอย่างสงบสุขเกเล่เป็นลูกคนเล็กในบรรดาพี่น้องสี่คนเกิดหลังจากที่พ่อของเขามาจากเซียร่าลีโอมาตั้งรกรากที่นี่หลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วมาเจอกันกับแม่ของเขาที่เป็นชาวกานาหลังจากเล่นให้กับลิเวอร์พูลแล้วเกเล่ก็ไปเล่นให้กับทีมอื่นๆอีกหลายทีมเช่นเบอร์มิงแฮมซิตี้ซันเดอร์แลนด์สโต๊กซิตี้และแบล็กเบิร์นโรเวอร์เขาบอกว่าการได้เล่นให้กับทีมโปรดในวัยเด็กเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆทั้งสำหรับเขาและครอบครัวแต่เส้นทางของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเกเล่ต้องเจอกับการเหยียดสีผิวแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้กลายเป็นนักเคลื่อนไหวตัวยงที่พยายามขจัดการเหยียดสีผิวออกจากวงการฟุตบอลภาพวาดนี้เป็นผลงานชิ้นที่สองจากโปรเจกต์ของแมนโดลาแปดองค์กรการกุศลในท้องถิ่นโดยฝีมือของจอห์นสครัปเชล ศิลปินคนดังในย่านนี้โซนาบาเซลประธานของแบนเดน่าแปดบอกว่าภาพนี้ไม่ได้เป็นแค่การบันทึกประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่ยังเป็นการยกย่องคนที่ใช้ชื่อเสียงของตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนอื่นอีกด้วยแกเร่ถือเป็นแบบอย่างที่ดีในชุมชนทั้งเรื่องของการต่อสู้กับการเหยียดสีผิวและการทำงานเยาวชนเพื่อให้พวกเขามีความมั่นใจและกล้าที่จะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่สุดท้ายนี้ใครผ่านไปแถว Upper Warwick Street ในท็อตเทดอย่าลืมแวะไปชมภาพวาดเท่ๆนี้กันนะครับ กูรูดังวิเคราะห์อนาคตเวอร์จิล ฟานไดค์กับลิเวอร์พูลหลังมีข่าวย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จานลูก้า ดิมาชิโอนักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีจากสกายสปอร์ตอิตาลีแสดงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนการปล่อยตัวเวอร์จิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมชาวฮอลแลนด์ออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ดิมาชิโอกล่าวว่าผมไม่คิดว่าฟานไดค์จะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านหลังยุคเจอร์เก้นคล็อปผมคิดว่าเวอร์จิล ฟานไดค์มีความสำคัญมากในการถ่ายทอดแนวคิดของลิเวอร์พูลไปยังโค้ชคนใหม่ ดังนั้นผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยตัวเขาในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนกูรูเลือดมักกะโรนีกล่าวทิ้งท้ายปัจจุบันดาวเตะชาวฮอลแลนด์ในวัย สามสิบสาม ปีเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ปีเดียวและยังไม่มีท่าทีที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่แต่อย่างใดโดยหลังจากจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาฟานไดค์เปิดเผยว่าจะพิจารณาอนาคตของตัวเองอย่างละเอียดอีกครั้งสำหรับฟานไดค์ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยลงเล่นรวมทุกรายการไป สองร้อยเจ็ดสิบ เกมซัดไป ยี่สิบสาม ประตูและพาทีมประสบความสำเร็จมากมายนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ